รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสะพายเป้ แน่นอนท่านผู้ชมครับพบกับผมมิสเตอร์ฮีนกับเรื่องราวที่มีสาระสนุกสนาน สถานที่แปลกๆแหวกแนว รวมทั้งร้านอาหารที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะอยู่ซอกมุมไหนก็แล้วแต่สะพายเป้จะบุกเข้าไป และนำเสนอเรื่องราวมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นวันนี้นะครับผมอยู่ที่บนถนนแจ้งวัฒนะซอย สิบเก้า นะครับซึ่งเขาบอกถนนเส้นนี้เองมีร้านอาหารเยอะมากจริง ๆ แต่อีกหนึ่งร้านที่อยากนำเสนอวันนี้นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ Tea Time The Charm ซึ่งบอกว่าเป็นร้านที่ขายตัวชาเป็นตัวหลัก แต่ก็ขายเป็น gift set รวมทั้งอาหารที่นี่เขาบอกรสชาติอร่อยมาก บรรยากาศภายในร้านเยี่ยมจริง ๆ ที่สำคัญที่สุดที่นี่ก็มีเวิร์กช็อปซึ่งเวิร์กช็อปของเขาสามารถติดตามได้ผ่าน Facebook ของทางร้านนะครับ แล้วก็เป็นเวิร์กช็อปที่คุณมาแล้วคุณจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอน แต่วันนี้เรามาถึงหน้าร้านไม่ได้ท่านผู้ชมครับ เราต้องบุกไปในร้านไปดูว่าบรรยากาศในร้านเป็นอย่างไร แล้วชาที่นี่รสชาติจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วลุยไปข้างในพร้อม ๆ กันเลยครับ โอ้ท่านผู้ชมครับนี่ฮะบรรยากาศภายในของ Tea Time The Charm นั่นเองฮะคุณวันนะครับคุณวันสวัสดีครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ร้านสวยมากคุณวันครับ ต้องบอกว่าเข้ามาจากซอยแจ้งวัฒนะ
ขอบคุณค่ะ
สิบเก้า
ค่ะแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสิบเก้า
ลึก อ๋อเข้ามาพอสมควรเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่เข้ามาคุ้มค่าจริงๆท่านผู้ชมฮะคุณวันฮะที่มาที่ไปของร้านนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ค่ะ ก็เป็นคนชอบดื่มชาค่ะ แล้วก็เอ่อชาชาฝรั่งจริงๆมันมีค่อนข้างเยอะแต่ว่าหาดื่มยาก
ครับ ครับ
นะคะ ก็เลยคิดว่า ก็น่าน่าจะในเมื่อหาดื่มยากเนี่ยก็ก็เลยคิดว่าลองลองลองทำตัวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคนชอบทาน
ดื่มชาใช่ใช่ค่ะ
อยู่แล้วด้วย คุณวันครับชื่อร้านเนี่ยที่มาที่ไปนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็มีคอนเซปต์อะไรไหมฮะ
ก็ชื่อชื่อร้านเนี่ยนะคะ Tea Time's the Charm เนี่ยมันมาจากสำนวนฝรั่งนะคะที่เอ่อจริงๆแล้วเริ่มต้นคือมัน Third Time's the Charm
อืม
นะคะแล้วก็เอ่อบางคนเขาเรียก Three Times the Charm ที่มันแปลว่าการขอพรครั้งที่สามเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยคือเราอยากให้มันลิงก์กับ
อืม ครับ
magic นิดนึงนะคะแล้วก็เลยเลยมาเล่นคำให้มันเป็น
อืม
Tea Time's the Charm มันก็แบบเหมือนเวลาชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากให้เข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนแบบอยู่ในอยู่ในมนต์สะกดอะไรบางอย่างคือให้เวลามันหยุดคือจะสังเกตว่านาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยเราจะตั้งไว้ที่เลขสามหมด
อืม อืม อ๋อ
ทุกเรือนแล้วก็หยุดนาฬิกาทุกเรือนหยุดที่เลขสาม
ครับ อื
นะคะก็ก็เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันนิ่งๆคือมัน
ม ทุกอย่างถูกหยุดและสตาร์เอาไว้ที่เลขสามนี้
อ่าคือใช่ใช่คือให้มันได้บรรยากาศ relax ไปจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับนี่แค่ชื่อร้านนะครับคุณวันยังให้ความสำคัญขนาดนี้ฉะนั้นผมเชื่อว่าเรื่องของรสชาติเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของ detail ต่างๆในการตกแต่งร้านผมเชื่อว่า ต้อง double like แน่เลยครับคุณวันจะสังเกตได้ว่าด้านข้างๆบริเวณในร้านทุกอย่างทั้งหมดจะมีการตกแต่งเพราะก็จำหน่ายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นพวกของ souvenir หรือว่าไงฮะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นเหมือนกับของจุกจิกเล็กๆน้อยๆพวกเอ่องานคราฟต์หรือว่าอาจจะเป็นพวกของแต่งบ้านเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครื่องเขียนที่เรามองว่าเออมันดูแบบมีกิมมิคหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื ม ครับ
ก็เผื่อว่าคนจะอยากช้อปปิ้งเวลาเข้ามาหรือว่าอยากมีของติดไม้ติดมือกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าของแต่ละอย่างก็เป็นของที่น่าซื้อเนาะแล้วก็ราคามันได้อยู่อะเนี่ยยี่สิบกว่าบาทสามสิบกว่าบาทหยิบใช้ได้ง่าย
ค่ะ อ่าค่ะพวกเนี้ยค่ะแบบดอกมุ้งดอกไม้แต่งบ้งแต่งบ้านนี่คือพวกนี้ใช่ใช่หมดเลย
จริงๆคุณวันฉลาดมากเลยฉลาดตรงไหนรู้ไหมฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยเราแต่งเอาไว้สวยอยู่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่มาที่นี่แล้วพอมาเห็นของตกแต่งปึ้งปุ๊บแล้วเนี่ย
เขาก็อยากจะไปตกแต่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ อ๋อหยิบไปไว้ตรงนู้นตรงนี้ของเรา
ค่ะจริงๆแต่เดิมเริ่มต้นก็ไม่ได้ว่าจะแบบขายนะคะแต่ว่าด้วยความที่มีคนเข้ามาแล้วก็แบบขายไหมคือแบบว่าอยากจะซื้อทั้งแบบนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคก็ขายก็ได้
อื ม ครับ
ค่ะ
ฮะเห็นด้านนี้ก็คือจะมีเอ่อชาชาพวกตรงนี้คือเราเราจำหน่ายหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอันอันนี้อันนี้ที่เป็นกระป๋องนี้จะเป็นใบชาอันนี้คือที่เราขายในร้านนะคะเอ่อที่เราที่เราเอ่อหมายความว่าขายเพื่อที่จะให้แบบลูกค้าบางคนอยากซื้อกลับไปทำเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้หมายถึงว่า อ๋อ ครับ
การที่เป็นใบชามันจะทำยากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีในลักษณะที่เป็นชาเหมือนกับเป็นชาซองใช่ค่ะอันเนี้ยก็จะเป็นเขาเรียก
อ๋อ ด้านนี้ อ๋อ
tea bag
tea bag
ใช่ค่ะ
อันนี้คือของเราเองเลยของร้านเราเองหรือว่ายังไง
ของของของ Twinings อันนี้ก็ของ Fortnum ค่ะอันนี้ก็เป็นชาอังกฤษทั้งหมดเพราะว่าของเราจะเน้นเป็นชายุโรป
อ๋อ เออ คุณวัน เขาบอกว่าการกินชาเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าจะกินชาให้ถูกวิธีแล้วมันจะต้องมีวิธีการซับซ้อนมากเลย
ใช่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 
จะต้องดูอุณหภูมิน้ำเอ่อ
ถูกค่ะ
จะต้องอยู่ในปริมาณที่ไม่มากเกินไป เอ่อ ถ้ามันผสมผิดแบบรูปแบบไปท้องอาจจะอืดอะไรเงี้ย
มันจะมีเรื่องเวลาเรื่องอุณหภูมิ
อืม อืม
เรื่องอ่าน้ำ
อือฮึ
ค่ะที่เป็นตัวแปรเพราะฉะนั้นคนดื่มชาจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกก็คือถ้าจะเป็นชาใบเนี่ยมันจะมีตัวแปรค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราอยากจะแนะนำว่ามาดื่มที่ร้านจะดีกว่าเพราะว่าเราจะรู้วิธีการชงให้มันแบบเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าชาใบเนี่ยเออโทษทีค่ะถ้าเป็นชาถุงเนี่ย
ครับ อืม ครับ ใช่ อืม อืม ครับ อือฮึ
มันมันไม่เรื่องเยอะเท่าชาใบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบเออไปชง
อืม อืม ครับ
อ่าดื่มที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
อืม ก็คือแบบว่าใส่เข้าไปในน้ำปึ้งปุ๊บ แล้วก็
ใช่ค่ะและชาใบเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องอุณหภูมิน้ำที่เราต้องคุม
ดื่มได้เลย ครับ
ว่ามันต้องอยู่ในในอุณหภูมิที่เหมาะสมไม่ใช่ต้มน้ำจนเดือด
ครับ
แล้วก็เอามาใช้ได้ไม่ใช่แก้วเนี่ยก็ต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะเอ่อตัวชาเองเวลาที่แช่อยู่ในน้ำร้อนแล้วเรายังต้องมีนาฬิกาไปตั้งเพื่อที่ให้รู้ว่าชาตัวไหนควรจะดื่มที่เวลาเท่าไหร่
อือฮึ อืม อืม อ๋อ ชาในแต่ละรส ชาในแต่ละแบบ เวลาก็ต่างกัน
ใช่ค่ะประเภทของชา
น้ำที่ใช้ในการใส่ก็ต่างกันจริง
ใช่ค่ะ
ๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการกินชา บางคนบอกว่าดื่มชาแล้ว โอ้โฮ มันเรื่องเยอะ มันเรื่องมาก เพราะว่าถ้าเราดื่มถูกวิธี มันจะทำให้รสชาติของชามันมีประสิทธิภาพ
มันก็จะดีใช่ใช่
กับสุขภาพด้วยจริง
ใช่ใช่ค่ะ
ๆแล้วการดื่มชาช่วยเรื่องสุขภาพด้านไหนอะ
โอ้จริงๆมันมีชาหลายแบบค่ะยิ่งถ้ามันมีชาที่เรียกว่าเป็น
อือฮึ
infusion
อืม
ไอตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับแต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติแตกแตกต่างกันอย่างคาโมไมล์อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยเรื่อง
ครับ อืม
calm เรื่องทำให้เราแบบ เอ่อสงบแบบว่าทำให้มันเหมาะกับการจะดื่มในช่วงแบบบ่ายๆค่ำๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามิ้นท์อย่างเงี้ยค่ะก็จะมันก็จะมีชามิ้นท์ที่เปปเปอร์มินต์อย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยให้เรากระปรี้กระเปร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อืม อืม อือฮึ
มันแล้วก็ยิ่งชาแดงอย่างเงี้ยค่ะก็จะตัวนี้ดีเลยเพราะว่ามันมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระอะไรเงี้ยคือมันชาแต่ละตัวก็จะมีข้อดีของมันที่แตกต่างกัน
ครับ อืม เราก็เลือกได้ด้วยและที่สำคัญที่สุดเราไม่จำเจ
ใช่
เราทานแบบนี้
อ่าใช่
เรารู้เวลาของมันก็โอเค แต่ที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าจะดื่มชาที่ถูกต้อง ถูกวิธี ให้อร่อย ให้สุขภาพที่ดี ก็ต้องมาที่ร้านนี้แหละ เพราะทำเองเนี่ยมันก็ได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
เนาะ แต่ว่าโอเคเราหาเวลาแบบเราถ้าเกิดไม่สะดวก เอ่อ ก็บ้างบางมื้อ แต่ถ้าเกิดอยากทานแบบเต็มที่อยากดื่มอย่างโอเค ก็ต้องมาที่ร้านจะดีกว่า
ค่ะ ก็ก็ค่ะ
และที่นี่เวลามาชาเขาทานยังไง เขาดื่มยังไงครับ เป็นเซตยังไงครับปกติ
เอ่อค่ะเราก็จะมีเป็นเหมือน tea set ก็คือมันจะมีขนมที่เอ่อเหมือนกับทานคู่กับชา
ฮะ อืม ครับ
ค่ะก็ก็แล้วแต่จริงๆจริงๆมันก็ไม่ได้แบบ strict ว่าแบบว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพียงแต่ของร้านเราเราก็จะมีจัดเซตไปให้เพื่อแบบง่ายหน่อย
อืม ครับ
อ่าเวลาที่แบบโอเคดื่มชาแล้วเราก็จะมีเป็น tea set มาให้เลยว่า สโคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยส่วนใหญ่ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็น
อืมตัวนี้ สโคนนี่คือเป็นเค้กเบเกอรี่ประเภทอะไรฮะ
จริงๆมันคล้ายๆบิสกิต
อืม
ค่ะแต่ว่ามันนุ่มกว่า
อืม
นะคะแล้วก็จะเป็นตัวที่คนค่อนข้างจะชอบ
อือฮึ
อ่าคนยุโรปอะค่ะเขาจะมักจะดื่มอ่ามักจะทานกับกับชา
ครับ อือฮึ
นะคะซึ่งตัวนี้เป็น signature ของร้านเราเหมือนกันสโคน
อ๋อก็คือเสิร์ฟคู่กันเป็นเซตไป
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วนอกจากนอกจากเรื่องของชาเรื่องของขนมแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมเห็นในตู้ก็ยังมีเค้กเยอะแยะเลยหลายตัวเลย
ใช่ค่ะมาการองค่ะมาการองก็เป็นอ่าตัวเอกอีกตัวหนึ่งของร้านเราเหมือนกัน
อันนี้ทำเองป่ะฮะ
อ่าเราเรามีเชฟเลยค่ะคือเราจ้างเชฟใช่ค่ะ
ของที่ร้านเลย โอ้โห
ค่ะเราจ้างเชฟทำนะคะซึ่งก็ก็จะมีค่อนข้างหลายหลายหลายรสให้เลือกนะคะ
ครับ อือฮึ
ซึ่งอันนี้ก็เราก็ก็เท่าที่ดูอ่าเขาเรียกว่าอะไรเช็คเรตติ้ง
อ่าเช็คเรตติ้ง
นะ ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ happy นะคะก็คือสโคนกับมาการองเนี่ยแน่นอนคือเหมือนกับถ้ามาแล้วก็แนะนำอยากอยากให้ลอง
อือฮะ คือถ้ามาแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ทานก็คงต้องถือว่ามาไม่ถึงอะเนาะก็คือถึง
ก็แต่แต่บางคนก็เหมือนกับแบบไม่อยากหวานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมาการองเราไม่ได้หวานจัด
อย่าง อ่าฮะ ครับ
ค่ะจะค่อนข้างแบบลดลดความหวานลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อือฮึ นอกเหนือจากชานอกเหนือจากขนมเค้กมาการองแล้วหรือเค้กแล้วเนี่ยนะครับเรามีเป็นอาหารหนักหน่อยไหมฮะที่สมมติมาเป็นประเภทอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ ก็จะจะมีข้าวมีสปาเกตตี้นะคะมีมีสลัดมีซุปมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะอาหารจะออกแนวเป็นจานเดียว
อือฮึ
อ่าง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวสปาเกตตี้อัลเฟรโดจะเป็นตัวที่เราแนะนำ
อืม เป็น signature ของที่ร้าน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะจะถ้าอ่าค่ะใช่สั่งเยอะ
จะสั่งกันเยอะ อืมฮึทีนี้เราเห็นนะครับเรื่องของตัวเค้กนะครับเห็นสไตล์ของการตกแต่งร้านแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าหน้าตาของอาหารนะครับที่คุณวันบอกนั้นน่าจะเป็นอย่างไรรสชาติจะอร่อยนะครับเหมือนที่คุณวันบอกหรือเปล่าต้องขออนุญาตชิมเราขออนุญาตไปทางด้านนู้นกันดีกว่าเนาะโอเคครับเชิญคุณวันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมไม่ต้องตกใจฮะอุปกรณ์ทุกอย่างเยอะมาก เนื่องจากว่าเรามาที่ร้านชา และที่นี่เขาเป็นชาที่เป็นเซตเขาเสิร์ฟมาเป็นเซตพร้อมกับของหวานเลย จะสังเกตได้ว่าที่นี่นะฮะให้ความละเอียดอ่อนนะครับเรื่องของวัตถุดิบที่ใช้แล้วเนี่ยนะครับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนานาก็ต้องบอกว่า ดูสะอาดด้วย แต่สำคัญที่สุดมาดูว่ารสชาติอาหารจะเป็นอย่างไร คุณวันแนะนำผมนิดนึงด้านหน้าผมเยอะมากเลย เราขออนุญาตไปที่ตัวชาก่อนนะครับตอนนี้ชาของเราเนี่ยนะฮะชาที่อยู่ในถั่วตัวนี้นะครับมันคือตัวไหนฮะชื่อว่า
ได้ค่ะ ค่ะ เอ่อตัวนี้เนี่ยนะคะอันนี้เป็น Fort Mason นะคะ Fort Mason ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นของเอ่อ Fortnum คือเราใช้ชาของ Fortnum ซึ่งเป็นชาอังกฤษนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นหนึ่งในชาที่เลือกได้ใน
ฮะ
tea set ซึ่ง tea set ที่เราจัดมาให้เนี่ยอันนี้เราเรียกว่าชุด light tea set
ครับ
นะคะก็เรามีหลายหลายชุดให้เลือกอะค่ะแล้วแต่ตามจำนวนของคนที่มาหรือว่าความที่อยากจะหนักหรือเบาแค่ไหนนะคะ
ครับ อืม
อ่าก็ก็อันนี้จะเป็นตัวหนึ่งในชาเนี้ยจะเป็นหนึ่งในนั้นให้เลือกได้
ซึ่งเวลาชามาเสิร์ฟเนี่ยนะครับก็จะมีเวลาบอกเราว่าชาตัวนี้เดี๋ยวนาฬิกามันตึ้ง
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วถึงถึงดื่มได้ซึ่งที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้มันตึ้งไปแล้วฮะท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราจะมาดูซิว่าพอตึ้งเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยรสชาติของชาจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะชิมบอก
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ หอมฮะยังไม่ได้ดื่มเลยนะครับแต่ว่าจะได้รสชาติเอ่อจะได้กลิ่นของของของชาที่ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร
หอมไหมคะ
หอม หอมมากครับ
ค่ะ
น้ำหอมหรือว่าชาเนอะกลิ่นชาหอมมากเลยท่านผู้ชมได้กลิ่นกันไหมฮะหอมมาก
ค่ะ
หอมสดชื่น แล้วก็ให้ความรู้สึกถึงว่าพอลงเข้าไปในท้องมันปลื้มโล่งเลย ทีนี้เขาบอกว่าเป็นเซตของเขาเนี่ยชาจะต้องทานคู่กับชุดนี้
ค่ะ ค่ะก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยเอ่อมันก็เหมือนกับอ่าเขาเรียกของว่างยามบ่าย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดื่มเครื่องดื่มอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่อิ่มท้องนะคะมันก็มักจะมีเอ่อขนมที่มันทานคู่กันไปด้วย
อืม ครับ
ซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็อาจจะมีประเพณีที่ไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าทางฝั่งยุโรปเนี่ยบางครั้งเนี่ยเอ่อเขาก็จะทานกับสโคน
ครับ อ๋อสโคนคือตัวที่เราเห็นอยู่ด้านนี้
นะคะ อ่าค่ะสโคนอันนี้มาการอง
นะครับ มาการอง
ค่ะใช่
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดหนึ่งเขาบอกว่ามาการองที่นี่แตกต่างจากที่อื่น
ค่ะ ก็เราเราหวานน้อยค่ะ
เราหวานน้อยนะครับ
ใช่ค่ะคือไม่ไม่แบบให้เขาเรียกว่าอะไรอะหวาน มาการองโดยปกติแล้วเนี่ยคนจะคาดหวังว่ามันจะค่อนข้างหวานมากเพียงแต่ว่าของเราจะไม่ไม่ได้ทำให้มันหวานมากขนาดนั้น
อืม มันหวานกำลังดี
ค่ะแล้วก็จะกลิ่นของมันเนี่ยคือรสชาติของมันเนี่ยก็จะเป็นไปตามชื่อชื่อชื่อของ
ชาเขียวอ่ะ
เอ่อใช่ค่ะ
อือหือ
รู้เลยใช่ไหมคะ
คือไม่ได้หวานแบบ คือแสบคอ
ค่ะ
แต่มันหวานแล้วมันหอม มันนุ่ม มันใช่อ่ะ มันจะพูดว่าไงดีมันอร่อยด้วย
ค่ะ
และดื่ม
คู่กับชาใช่ค่ะ
ชา มันไปด้วยกันเป็นอย่างดีมากท่านผู้ชม อื้อหือ สุดยอดครับ นอกจากมากรองแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีอีกตัวนึงคือตัวสโคน
ใช่ค่ะ
นะครับ สโคนตัวนี้เนี่ยก็คือวิธีการรับประทานทานอย่างไรฮะ
สโคนเนี่ยเราก็จะมีเอ่อทานคู่นะคะกับเอ่อของร้านเราก็จะเป็น clotted cream
ข้างบนชั้นบนนะฮะ
นะคะใช่ค่ะแล้วก็แยมซึ่งอันนี้เป็นสตรอเบอรี่แยมค่ะ
อ่าฮะ ก็คืออันนี้นี่คือเราคิดสูตรเองทำเองหมดทุกอย่างเลยไหมฮะตัวสโคน
ค่ะ ค่ะเรามีเชฟค่ะเราเราเรามีเชฟของร้านค่ะที่ทำสโคน
ครับ
ซึ่งเป็นตัว signature ของเราคือการันตีค่ะอร่อยแน่นอน
ครับ ผมยังไม่เชื่อครับ คุณวานครับ
<laughs>
ต้องผ่านก่อนครับว่าโอเคไม่โอเค
ค่ะ
แต่วัตถุดิบที่นี่ค่อนข้างที่จะใช้ของดีหมดทุกอย่างเลยท่านผู้ชมฮะ
ใช่สโคเออตัว clotted cream เราก็ทำเองนะคะ
เหรอฮะทำเองหมดทุกอย่างเลยโอ้ย
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูครับ อือหือ ชอบครีม
ค่ะ
ทำไมมันอร่อยอ่ะ ทำยังไงอ่ะ
มันมัน มันก็ต้องมี
หอมด้วย
<laughs> มี trade secret
อืม คุณผู้ชม ไม่ชิมไม่ได้ อันนี้ยอมรับจริงๆนะครับ ซอสเซอร์ที่ก็ทำเองหมดเลยป่ะฮะ เพราะว่าก็ได้กิน
อ่าอันนี้เป็นสตรอเบอรี่แยมค่ะใช่ค่ะ
สตรอเบอรี่แยม อือฮึแต่ว่าตัวตัวครีมนี่แบบ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ค่ะ
คือถ้าเกิดบางคนบอกว่า มาก็ลองหวานไปสำหรับนานสำหรับจะทานก็มาตรงนี้เลยเพราะมันเลือกได้หรือไม่ต้องใส่แค่ทานกับครีมก็อร่อยแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อือหือตอนนี้เอ่ออาจจะมีแบบลูกค้ากลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ชอบดื่มชาลักษณะแบบนี้ชอบเป็นลักษณะชาเย็น
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ครับเรามา mix and match ยังไงได้ไหม
ค่ะก็เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าชาใบเนี่ยมันเหมาะกับที่จะทานแบบไหนนะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วชาชาใบเนี่ยทานร้อนเนี่ยมันจะมันจะได้เต็ม
ครับ อืม
ทั้งรสทั้งรสทั้งกลิ่นนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกก็คืออากาศเมืองไทยอ่ะมันร้อนคือจะให้มาดื่มเครื่องดื่มร้อนตลอดเนี่ยมันก็คงไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าโอเคถ้าจะทำเย็นนะคะเราก็มีเครื่องดื่มเย็นให้ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะมีม็อกเทล
ครับ ครับ
ที่เป็น tea mocktail
ชื่อมันว่าอะไรเต็มๆครับ
เอ่อจริงๆตัวนี้ชื่อ Strawberry Blossom นะคะเรามีม็อกเทลทีหลายหลายสูตรแล้วแต่ความชอบอย่างตัวเนี้ยมันจะ
อื ม อืม
base เป็นแบบเอ่อสตรอเบอรี่
ครับ
นะคะก็สามารถที่จะคือตัว base จะเป็นชาแต่ว่าเราจะมีสตรอเบอรี่ที่แบบเหมือนกับเป็นกลิ่นของมัน
อืม อืม
ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีกลิ่นแล้วแต่ว่าอยากจะ เขาเรียกว่าดื่มไปในเฉดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ เอาที่สบายใจที่สุดเลยท่านผู้ชมสบายใจอยากได้ยังไงรสชาติประมาณไหนกินแบบไหนเราจัดให้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับและนอกจากชาแล้วเนี่ยพวกกาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนไทยก็ยังติดอ่ะถ้าเกิดร้านลักษณะแบบนี้แล้วมีแต่ชาปึ้งปุ๊บแล้วมันก็แล้วกาแฟมีไหมเพราะติดกาแฟสดกันเนาะ
ค่ะ ใช่ อ่าใช่ใช่ค่ะของเราก็เป็นกาแฟสดค่ะของเราเป็นใช้ของลาบาซ่าซึ่งเป็นซึ่งเป็น
อือฮึ
Gold Selection ด้วย
เป็นพรีเมียมด้วยอืม
ใช่ค่ะนะคะเอ่ออย่างตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งใน
อ่าอันนี้คืออะไรฮะ
signature ของร้านนะคะอันนี้เป็นเอ่อกาแฟลาบาซ่าแล้วก็ผสมกับชาเขียว
อ๋อ ฮะ
ซึ่งชาเขียวของเราเนี่ยเป็น pure มัทฉะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้รสเต็มของกาแฟแล้วก็ความความเขาเรียกว่าอะไรอะกลิ่นของชาเขียวอะค่ะลองลองดูค่ะ อันนี้เป็นเป็นหนึ่งใน signature ของร้านค่ะ
อืม เข้มข้น
ค่ะ
ถึงใจมากคือดื่มเข้าไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าชาเขียวมันผสมกับกาแฟแล้วพอลงไปอยู่ในคอปุ๊บมันผสมผสานกันมันโห
ค่ะ คือมันจะได้ทั้งสองรสค่ะ
อ่าเนอะมันแบบแล้วมันได้จริงๆนะเนี่ย
ใช่
รู้สึกได้ว่ามันคือมันของดีอ่ะคือมันมันมันเป็นพรีเมียมหมด
ค่ะ
นะครับฉะนั้นไม่ไม่ต้องคิดมากเลยถ้าเกิดจะมาที่นี่ไม่ต้องคิดมากในทุกเรื่องราวเลยเครื่องดื่มผมการันตีกับท่านผู้ชมครับว่า เป็นเครื่องดื่มที่พรีเมียมแล้วใช้วัตถุดิบดีเกือบทุกอย่างเลยไม่ใช่เกือบทุกอย่างทุกๆอย่างเลยก็ว่าได้และรสชาติดีหมดจริงๆอ่ะ ของหวานเราทราบไปแล้วขออนุญาตชิมของคาวหน่อยที่นี่เห็นบอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารจานเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
ครับผมแต่อันนี้จะเป็นอะไรฮะ
ก็จะเป็นอ่าตัวนี้จะเป็นสปาเกตตี้อัลเฟโดที่เราคุยกันไปอะนะคะก็อ่าจะเป็นอัลเฟโดแฮมเห็ด
ครับ ฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ก็ตัวนี้จะเป็นข้าวไก่อบค่ะ
ตัวนี้จะเป็น ข้าวไก่อบเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยแยกเชฟเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะเราแยกเชฟคาวเชฟหวาน
ก็คือแบบของใครของมันเลยห้ามมายุ่งข้องเกี่ยวกันฉะนั้นรสชาติปุ๊บเนี่ยรสชาติก็รู้อยู่แล้วท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเป็นระดับเชฟเนี่ยผมเชื่อว่ารสชาติไม่แพ้โรงแรมอะ
ใช่ ใช่ <laughs> ค่ะ
ระดับ top top ของประเทศไทยแน่เลยอะเพราะว่านี่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าไก่อบคือกลิ่นแบบ กลิ่นโอเคมากอะฮะยังไม่ได้ดื่มยังไม่ได้ทานเลย
ค่ะ
อืม เอาอะเอาอะ อร่อยอันนี้อร่อยมาก คือมัน ไก่มันนุ่ม
ค่ะ
ความหอม ความหอมของเครื่องเทศท่านผู้ชม มันแยกไม่ออก แล้วก็ ต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารจานเดียว นะฮะแต่คุณสามารถสั่งจอยกันในโต๊ะได้
ค่ะ
สั่งมาหลายๆอย่างแล้วก็มา mix and match ได้ นะฮะก็ต้องบอกว่า วันนี้เต็มอิ่มจริงๆคุณวันแล้วก็ ตอนนี้ มันเยอะมากเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเสร็จต้องขออนุญาตเก็บให้หมดเลยนะครับเก็บหมดเลยนี่อยากให้วันพูดถึงนิดนึงว่าช่องทางการติดต่อคุณวันถ้าเกิดจะมาที่นี่ต้องอย่างไรบ้างฮะเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะร้านเราหยุดวันพุธนะคะวันเดียวนะคะในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราเปิดตอน สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราเปิด เก้าโมงถึงสองทุ่มนะคะก็คือหยุดวันพุธวันเดียวถ้าหากว่าอยากจะโทรเข้ามาก่อนก็โทรเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ สอง เก้า หก สอง สอง สาม สี่ เก้า แล้วเราก็มี Facebook ให้ติดตามได้ค่ะก็ Tea Time's The Charm เลยค่ะ
ครับผม ฮะที่สำคัญที่สุดที่นี่มีเวิร์กช็อปด้วยเวิร์กช็อปก็จะมีกิจกรรมเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยกิจกรรมต่างๆนานาที่ที่นี่สรรหามาให้แล้วก็เป็นเวิร์กช็อปที่คุณสามารถที่จะมาจอยได้นะครับแล้วก็ติดตามเรื่องราวนะครับของที่นี่ได้ผ่าน
ค่ะ อ่า ค่ะ
Facebook ด้วยส่วนใหญ่แล้วเวิร์กช็อปจะเป็นพวก
ค่ะ ก็จะเป็นพวก craft อะค่ะอย่างเช่นแบบเอ่อเย็บเย็บสมุดนะคะหรือว่าเอ่อจัดสวนในขวดเอ่อจัดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดตามเราได้ทาง
อือฮึ
Facebook อะค่ะเราก็จะมีอัปเดตตลอด
อ่าท่านผู้ชมต้องบอกว่าที่นี่กิจกรรมเลิศมากนะครับรสชาติอาหารเยี่ยมจริงๆไม่รู้จะยกนิ้วกี่ไลค์เลยนะครับจะต้องแวะมาที่นี่นะครับต้องขอบคุณวันมากวันนี้ที่พาผมมาเจอรสชาติอาหารที่อร่อยเครื่องดื่มที่มีประโยชน์กับร่างกายขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับทริปหน้าสะพายเป้เราจะลุยไปที่ไหนนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับช่วงนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับเราพบกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ